สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุญรวีตีข่าวครับ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมในช่วงบ่ายๆนี่ก็คือรายการแบกกระดินรายการข่าวคราวที่เอามา วิเคราะห์เอามาเจาะลึก เอามาถลกเบื้องหลังหรือว่าตีแผ่เบื้องหลังให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน มาวันนี้ต้องยอมรับว่าคนที่ผงาด ก็คือธรรมนัสพรหมเผ่าครับ ถามผงาดยังไง ผงาดเพราะออกมาจากพรรค ร่วมรัฐบาล และก็เป็นพรรคแกนนำรัฐบาล ออกมาก็พลพรรคตามกันมายี่สิบกว่าคน และจะมีมากกว่านั้น คนกำกับการแสดงเรื่องนี้หนีไม่พ้นคนชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณครับ ฉะนั้นงานนี้ ได้เสียครับ ได้เสีย เพราะร้อยเอกธรรมนัสจะเชิด บิ๊กน้อยหรือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา เป็นนายกรัฐมนตรีแข่งกับบิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือละครการเมืองครับท่านผู้ชม ละครการเมืองที่กำกับการแสดงโดยลุงป้อม มอบให้ธรรมนัสเป็นพระเอก เป็น ผู้นำการแสดง ทีนี้ไอ้พรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันเป็นพรรคใหม่ กวนธรรมนัส ไม่หนีไปไหนหรอกพรรคนี้แน่นอน มีใครเดากันบอกว่าจะเป็นพรรคเศรษฐกิจใหม่เศรษฐกิจนู่นเศรษฐไม่ใช่หรอกพรรคนี้เขาเตรียมไว้แล้ว พรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นพรรคใหม่กวนธรรมนัสครับ ซึ่ง จะนำสสยี่สิบกว่าคนเนี่ยย้ายไปสังกัดก่อน หลังจากถูกมติพรรคพลังประชารัฐขับออก ในรายงานข่าวเขาบอกอย่างนี้ ว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยท่านผู้ชม จะมีชื่อบิ๊กน้อยครับบิ๊กน้อย ชื่อจริงก็คือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา เคยมานั่งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐอยู่พรรคหนึ่ง แค่เดือนเดียวหรือสองเดือนแล้วก็ถอยตัวออกมา ถอยออกมาครับ มาเป็นหัวหน้าพรรคนี้ ส่วนเลขาธิการพรรคเนี่ยเขาแว่วว่าจะ มีชื่อของอภิชัยเตชะอุบล ซึ่งวันนี้ยังเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ จะมาเป็นเลขาธิการพรรค และที่สำคัญ ที่สำคัญคือ อะไรครับ คือชื่อของ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นน้องชายคนรักที่แสนรักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโผล่มาเป็นที่ปรึกษา ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไม่รู้เรื่อง จริงไม่จริง ลองคิดกันดูก็แล้วกัน ทีนี้ในสารบบพรรคการเมืองท่านผู้ชม สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เขาเล่าให้ฟังเขาเปิดรายละเอียดให้ฟังว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณเดือนเมษา ข้อมูลเมื่อปลายปีที่ผ่านมา มีสมาชิกอยู่ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน มีสาขาพรรคอยู่ ห้า แห่ง ที่ทำการใหญ่อยู่อาคาร เอส จี Tower ในซอยมหาดเล็กหลวง สาม ถนนราชดำริ แขวง แขวง ลุมพินีเขตปทุมวันครับ เดิมทีนะท่านผู้ชม คนที่เป็นหัวหน้าพรรคก็คือนายประสงค์วรารัตนกุล และเลขาธิการพรรคชื่อเมธาวีเนตรสวัย แต่เนื่องมาจากคุณประสงค์เนี่ยเขายื่นหนังสือลาออกเมื่อ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว และก็เลยทำให้นางรัชนีศิวเวชเนี่ยรองหัวหน้าพรรคก็ขึ้นมาทำการแทนรักษาการหัวหน้าพรรค ส่วนกรรมการบริหารคนอื่นๆก็มีชื่อ มีชื่อซึ่งเป็นคนโนเนมทั้งนั้น ผมไม่เอ่ยแล้วครับ เพราะเป็นคนโนเนมทั้งนั้น คือเอ่ยไปก็ไม่รู้จักว่างั้นเถอะ แต่ชื่อของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมเล่าให้ฟังหน่อย พรรคเศรษฐกิจไทยเราได้ยินกันมานานทางสื่อเมื่อปีที่แล้ว ได้ยินทางสื่อปีที่แล้ว มันเป็นข่าวใหญ่เมื่อสสยุทธพงษ์จำรัสเสถียร สสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกมาปูดข่าวใหญ่ว่า ไอ้พรรคนี้แหละ เป็นพรรคของลุงชิง ของลุงชิงครับ นะก็คืออดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่ง ลุงชิง กำลังคิดจะทำแล้วก็จะเอาพรรคนี้แหละ คือพรรคเศรษฐกิจไทย ตอนนั้น มันมีข่าวความขัดแย้งของพี่น้องสามปอ ปลัดชิงก็คือฉัตรชัยพรหมเลิศครับ ซึ่งเกษียณอายุราชการเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ภาพแบบนี้ในทางการเมืองเนี่ย นักการเมืองเขาดูกันได้ครับ บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มีพรรคจะเป็นนายกต่อไปยังไง ใครจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกนะและก็อยากให้ตับจับตาพรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์ เพราะเห็นได้ชัดว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นของประวิตร แต่เวลานี้ประวิตรจะทิ้งแล้ว จะทิ้งแล้วก็ทำเป็นเล่นละครหรือเปล่า ทำเป็นขับธรรมนัสให้ธรรมนัสออกไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งถามว่ากลุ่มพลเอกประยุทธ์รู้ไหม จะไม่รู้ได้ยังไง พัชรวาทก็อยู่ อยู่พรรคเศรษฐกิจไทย มันก็รู้กันอยู่ว่าเฮ้ยนี่คือตัวตายตัวแทน แล้วก็เสน้อย บิ๊กน้อยก็คือตัวตายตัวแทน ลูกน้องมือขวาของพลเอกประวิตร นี่ทำไปทำมาก็ก็ก็คืออย่างนี้ พลพันเอกสุชาติจันทรโชติเนี่ยอดีตประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐ นี่ก็เตรียมทหารรุ่นสิบสองเป็นเพื่อนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาก็นำมาอยู่พรรคนี้มาก่อนแล้วด้วย นะมาก่อนแล้วด้วยนี่เขาเล่นอะไรกันในทางการเมือง และพรรคนี้ก็ ยังมีปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศนั่งรออยู่แล้ว นั่งรออยู่แล้วก็จะเป็นพรรคพรรคใหญ่ไม่ใช่พรรคอะไรแล้วพรรคใหญ่เพราะรองรับสสที่ถูกไล่ออกมายี่สิบเอ็ดคนการไล่เนี่ยเป็นการไล่โดยสมยอมร่วมร่วมรู้เห็นร่วมสมคบคิดกันว่าเฮ้ยแยกกันเถอะอยู่ไปก็ทะเลาะไปทะเลาะกันอยู่ไปก็ทะเลาะกันไปแบบไม่โกรธ นี่ก็คือละครการเมืองฉากหนึ่งที่เขาเล่นให้ชาวบ้านดูกันเมื่อวานนี้ เรามาแกะรอยเส้นทางเศรษฐกิจไทยครับพรรคเศรษฐกิจไทย บิ๊กป้อมเป็นคนจัดให้พรรค จัดพรรคเศรษฐกิจไทยให้กับธรรมนัสจริงหรือเปล่า เพราะ เพราะหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคก็คือบิ๊กน้อย พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา ลูกชายของพลเอกยศเทพหัสดิน ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ก็เป็นหัวหน้าพรรคที่นี่ ฉะนั้นมันหนีกันไม่พ้นหรอกครับ หนีความจริงไม่พ้นว่า พี่จัดให้น้องเลย พี่จัดให้ ทีนี้ ไอ้พรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย ลุงป้อมก็ส่งคนสนิทมาเป็นหัวหน้าพรรคคือพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ส่งน้องชายมาเป็นที่ปรึกษาคือพลตำรวจเอกพัชรวาท และก็ จากการขับสสของพรรคพลังประชารัฐนำทีมโดยธรรมนัสเนี่ย ลุงป้อมบอกเอ้าออกก็ออกไปออกไป ออกไป เพราะออกไปก็รู้อยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ในเครือข่ายลุงป้อมทั้งนั้น อยู่ในเครือข่ายลุงป้อมทั้งนั้นคือกลุ่มนี้กำลังเป็นกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นกลุ่มเขาบอกเป็นกลุ่มที่จะรวมกันในวันข้างหน้าเพื่อที่จะเขี่ยประยุทธ์ให้พ้นจากวงการเมือง ทีนี้กรรมการบริหารพรรคและสสพรรคพลังประชารัฐ ที่โดนขับยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดคนมีหนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาพรรค สองนายวัฒนาวัฒนาช่างเหลาสสขอนแก่น สามนายธนัททวีเอื้อกูลกิจสสตาก สี่นายภาคภูมิพิบูลประมุขสสตาก ห้านายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร หกนายวัฒนาสิทธิวังสสลำปาง เจ็ดนายเกษมสุภรานนท์สสนครราชสีมา แปดสมศักดิ์พันเกษมสสโคราช เก้าณัฐพลจรัสพีรพงศ์สสสุรินทร์สิบสมศักดิ์คุณเงินสสขอนแก่นสิบเอ็ดจีระเดชศรีวิราชสสพะเยา สิบสองบุญสิงห์วรินทลักษณ์สสบัญชีรายชื่อ สิบสามพรชัยอินสุขสสพิจิตรสิบสี่เอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อสิบห้าปัญญาชินคำสสแม่ฮ่องสอน สิบหกจอมขวัญกลับบ้านเกาะสสสมุทรสาคร สิบเจ็ด สถิระเผือกประพันธ์สสชลบุรี สิบแปดยุทธนาโพสุทนบัญชีรายชื่อ สิบเก้าพลเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อ ยี่สิบทัศนาพร เกตเมธีการุณสสโคราชและยี่สิบเอ็ดธนสิทธิ์โคสุรัตน์สสอุบลนี่ยี่สิบเอ็ดคนที่ที่ถูกขับและยังไม่ถูกขับซึ่งเป็นผู้ ร่วมงานหรือว่า กวนธรรมนัสอีกก็เป็นสิบครับท่านผู้ชมไม่ใช่แค่ยี่สิบเอ็ดมันมีมากกว่านั้น ทีนี้รายงานข่าวก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นพรรคใหม่ โดยพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย ก็จะมีบิ๊กน้อยบิ๊กน้อยก็มีความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสมีความสัมพันธ์เป็นลูกน้องมือขวาของบิ๊กป้อม มันไม่ไปไหนหรอกครับก็เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งนั้น ทีนี้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อวงเล็บเก้า ระบุว่าพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ตนเป็นสมาชิกตามมติของพรรคการเมืองนั้นด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของที่ประชุมร่วม ของคณะกรรมการบริหารพรรค และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สังกัดพรรคการเมืองอย่างเช่นสมาถ้าสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้นั้นไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอื่นภายในสามสิบวัน นับตั้งแต่มีมติโดนออกเนี่ย ก็พ้นจากสมาชิกภาพฉะนั้นสามสิบวันเนี่ยเขาต้องเข้าและเขาเข้าอยู่แล้วเขาเตรียมไว้แล้วสำหรับพรรคนี้ คือไอ้พรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ย ก็เริ่มแรกก็รู้กันอยู่เป็นพรรคของปลัดชิง เป็นพรรคของปลัดชิง และ คนที่ร่วมในการ ในการตั้งพรรคนี้ก็เป็นบิ๊กบิ๊กเป็นลูกน้องกลุ่มพวกนี้ทั้งนั้น จดทะเบียนพรรคการเมืองเศรษฐกิจใหม่เศรษฐกิจไทยเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีคณะกรรมการสิบแปดคน มีคุณประสงค์วรารัตนกุลเป็นหัวหน้าพรรคมีนายเมธาวีเนตรสวัยเป็นเลขาแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชม สิบแปดพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ย ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศนายทะเบียนพรรค โดยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา เป็นคนประกาศครับบอกว่านายประสงค์วรารัตนกุลขอลาออกจากสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยและหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ แต่คณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยที่พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเนี่ย ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีการเลือกตั้งกรรมการชุดใหม่ ตามข้อบังคับพรรค ฉะนั้น ในข้อบังคับพรรคเนี่ย มันก็เขาก็ระบุไว้ผมไม่อ่านรายละเอียดแล้วสมาชิกมีประมาณ แปดพัน คน มีสาขาพรรคเจ็ดแห่งครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ย เขาบังคับให้มีสี่แห่ง สี่ภาคภาคเหนือมีหนึ่งแห่งภาคใต้หนึ่งแห่งภาคกลางหนึ่งแห่งภาคอีสานหนึ่งแห่ง สี่ภาค ตามที่ รัฐธรรมนูญ ตามที่กฎหมายลูกได้ได้ได้บัญญัติไว้ ทีนี้ ทีนี้ก่อนหน้าที่จะมีข่าวหนาหูว่าร้อยเอกธรรมนัส จะย้ายเข้ามาสังกัดพรรค เศรษฐกิจไทยเนี่ย มันมีชื่อพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรือบิ๊กน้อยเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ส่วนคุณอภิชัย เตชะอุบลจะมาเป็นเลขาพรรค แล้วก็มีชื่อพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ หรือบิ๊กป๊อต ซึ่งเป็นน้องชายของบิ๊กป้อมเป็นที่ปรึกษาพรรค รายงานข่าวก็บอกว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย อาจจะโดนอาจจะถูกเปลี่ยนชื่อคือคือเขาอยากจะเปลี่ยนชื่อเพราะเศรษฐกิจไทย มันหมายถึงต้องมีทีมเศรษฐกิจต้องมีคนเก่งเศรษฐกิจ แต่เวลานี้ในพรรคไม่มีคนเก่งเศรษฐกิจมีคนเก่งแต่การเมือง เขาบอกต้องเอาชื่อให้เจ๋งๆต้องเอาชื่อให้เจ๋งๆต้องเอาชื่อให้ให้มันติดใจต้องเอาชื่อให้มันดูแล้วแหมมันมันอแหลมเหมือนกับผมตั้งพรรคเนี่ยนะครับ เหมือนกับผมตั้งพรรคเนี่ยพรุ่งนี้จะเปิดประชุมใหญ่ จะเปิดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรค แล้วพรรคที่ตั้งนี้ชื่อพรรครวมใจไทยหลายคนบอกโอ้โหชื่อดีรวมใจคนไทยไงรวมใจไทย ซึ่ง เรากำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นนักการเมืองที่มีคุณธรรมนำการเมืองยึดหลักประชาธิปไตยและมีนโยบายเรื่องปากท้องเป็นสำคัญ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ ที่กรุงเทพ ก็จะเริ่มลั่นกลองรบ ชักชวนพี่น้องทั้งหลายมากอดคอ สู้ร่วมกันครับ ท่านผู้ชม เอาง่ายๆแค่นี้เพราะเวลานี้ได้รับการตอบรับมาจากแฟนคลับเยอะแยะแล้วที่จะเข้ามาร่วมประชุม เป็นคนจัดตั้งพรรคร่วมกัน หลายคนคือคือเขากกตเนี่ยตามระเบียบตามกฎหมายพรบของ กฎหมายลูกเนี่ยนะครับประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย จะต้องมีผู้ร่วมก่อตั้งพรรค ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคน ผู้ร่วมประชุมต้องไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบคน และต้องมีคนร่วมทุนประเดิมในการก่อตั้งก่อสร้างพรรคก่อตั้งพรรคหนึ่งล้านบาทซึ่งเขาเตรียมไว้หมดแล้ว นี่คือเป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคที่จะกอดคอสู้เพื่อประชาชนไม่ใช่มีคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ยึดตัวบุคคล ไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึด เขาเรียกอะไรล่ะ คือมันยึดคุณธรรมไง มันยึดคุณธรรม ไม่คิดว่ามันจะต้องมีเท่านั้นเท่านี้ ไม่หรอกครับ จะมีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร จะมีเท่าไหร่จะได้เสียงสสเท่าไหร่หรือไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาแต่อยากจะกอดคอร่วมกัน นะกอดคอร่วมกันกับพี่น้องทั้งหลาย มันจะเป็นพรรคที่ไม่เหมือนชาวบ้านจะเป็นพรรคที่ก่อกำเนิดจากประชาชน นี่ก็คือการเดินทางของพรรครวมใจไทย ไม่ไปสู้ใครหรอกครับ เอาละวันนี้คุยเรื่องนี้เพราะมีแก๊งใหม่แล้วที่จะออกมาสู้กับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือแก๊งของบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์ เทพหัสดินณอยุธยา ซึ่ง ก็เป็นคู่ชิงกันมาตั้งแต่ผบ.ทบ.มาแล้ว และนึกไม่ถึงจะเป็นคู่ชิงใหม่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้ามีการเลือกตั้งกันต่อไปในวันข้างหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ กับรายการ บุญรวีตีข่าว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดีนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม